อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบไอ้เจ้าเสียงของไมค์ Maono Fairy ตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเสียงมันเป็นยังไง ทีนี้รัวเลยนะครับ วิธีการใช้ง่ายมากก็เสียบ USB เข้าไปเหมือนเดิมนะ นี่คือเสียงด้านหน้าตรงนะครับ จะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดคุณอยากแหงนะครับ คุณก็ปรับมันขึ้นมา ถ้าเกิดว่าคุณหมุนนะครับ หมุน มาเป็นแบบนี้เสียงจะ เป็นแบบนี้ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มันก็ไม่ควรจะตั้งแบบนี้นะครับ ไมค์ไม่ได้หันเข้ามาแบบอย่างนี้นะ อย่างนี้ผิดนะครับ อย่างนี้ผิดไม่ใช่ คือมันจะต้องหันหน้ารับหน้าตรงแบบนี้ หันหน้าของโลโก้เนี่ยเข้าตัวเรานะครับเนี่ยโลโก้อยู่ตรงนี้ หันหน้าโลโก้เข้าตัวเราเสียงจะชัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอ่ะผมขออนุญาตหมุนนะครับ หมุน test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel อยู่ใกล้ๆแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ต่างนะครับ แต่ว่าอ่ะผมหมุนกลับนะครับ test สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel นะครับ นี่คือด้านข้างเห็นไหมเอียงๆแบบนี้เสียงชัดไหมครับ test สวัสดีครับ หันกลับไปนะครับ อันนี้ด้านหลังเสียงมันจะเบาที่สุดนะครับ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หันกลับมาเสียงด้านหน้าตรงจะชัดที่สุดนะครับ มันอาจจะเห็นความแตกต่างอยู่ไม่มากนะครับอ่ะเพราะว่าผมอ่ะก็ค่อนข้างอยู่ใกล้พอสมควรนะ เสียงใกล้ๆมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย แล้วก็volume ก็ปรับอยู่ประมาณ 75%นะครับ ยังไม่ได้แบบหมุนไปจน max นะครับ ถ้าเกิดอยากจะปิดเสียงนะครับ กดตรงนี้ เนี่ยกดเข้าไป เสียงก็จะดับไปเลยนะครับ กดเข้าไป ลองกดเปิดนะครับพอผมกดเปิดแล้วเนี่ยเสียงมันถึงจะมานะครับ ก็คือกด mute กด on ไมค์เนี่ยง่ายๆเลยเวลาเราคุย conference กับเพื่อนคือกด ก็คือมีคนโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเรากดปิดไมค์ก่อนเราคุยโทรศัพท์แป๊บหนึ่งแล้วกดเปิดไมค์กลับไปคุยกับเพื่อนต่อก็ได้ง่ายดีนะครับง่ายดีอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าผมอยู่เดินวนไปรอบๆแล้วก็ตั้งเป็น cardioid ตอนนี้อยู่ที่ cardioid นะ เดี๋ยวเราจะมาเทียบ polar pattern กันว่า cardioid กับ omni switch สลับกันเนี่ย เสียงมันต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเกิดผมอยู่ด้านหน้าเสียงผมจะเป็นแบบนี้ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่มาอยู่ด้านหลังละ test สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สวัสดีครับผมไบร์ทจาก Asayhi Channel กลับมาด้านข้างเหมือนเดิม test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ พออยู่รอบๆมันก็จะประมาณนี้คือมันก็ได้ยินนั่นแหละ มันก็ได้ยิน แต่ว่า มันอาจจะดังแล้วก็อาจจะเสียงมันอาจจะแน่นไม่เท่ากันนะครับ อยู่ใกล้ๆแบบนี้จะชัดที่สุดนี่คือแบบ cardioid ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นแบบ omni ก็คือรับเสียงรอบๆล่ะ ลอง cardioid แบบเงียบๆดูนะ สมมุติผมเงียบ โอเคประมาณนี้แล้วผมเปลี่ยนนะครับสวิตช์นะ เป็นแบบสวิตช์มาด้านบนนะครับเป็นวงกลม ปึ๊บ แล้วลองเงียบดู มันก็ยังจะมีเสียงสภาพแวดล้อมอยู่บ้างนะครับเยอะกว่านิดหน่อยนะครับอ่ะลองดูนี่เป็นเสียงจากด้านหน้าตรงนะครับ test สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมออกด้านข้างนะครับ test สวัสดีครับผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ตอนนี้ทดสอบไมค์ Maono Fairy นะครับอันนี้เป็นแบบ omni นะครับ omni พอมาอยู่ด้านหลังแล้วเสียงน่าจะเท่ากับทางด้านหน้าถูกไหม test สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาด้านข้างแล้วครับ test สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดินไปแบบนี้เสียงเท่ากันหมดไหม มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยคือเป็นแบบ omni ก็จะรับเสียงรอบข้างพอๆกันใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าความแน่นมันอาจจะไม่เท่าแบบ cardioid ที่รับด้านหน้าตรง เหมือนเดิมถ้ามาอยู่ข้างหน้ามันก็จะชัดที่สุดนะครับแต่ว่าเสียงมันก็อาจจะ peak ๆดังๆไปพอสมควรนะถ้าเป็นแบบ omni เนี่ยผมอาจจะต้องลด volume ลงหน่อยอะลดลงมาเหลือแบบครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยลดมาเหลือจุดกลางแล้วอะครึ่งเดียวนะครับจากตอนแรกมันอยู่ประมาณเนี้ยผมลดลงมาแล้วนะครับ test สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 9 10ประมาณเนี้ยพอได้นะครับโอเคนะถ้าเกิดกลับเป็น cardioid อีกรอบหนึ่งนะครับเป็นแบบนี้ ปึ๊บอ่ะอันนี้รับเสียงแบบ cardioid คือด้านหน้าตรงนะครับด้านหน้า test สวัสดีครับ1 2 3 4 7 9 10มันจะรับเสียงองศาคล้ายไมค์ shotgun นะแต่จะไม่ได้แคบเท่าไมค์ shotgun นะเพราะว่ามันไม่ได้มีท่อ interference tube นะครับซึ่งมันจะไม่ได้ลดเสียงรบกวนมันจะรับมาเต็มๆแต่ว่ารับหน้าตรงแผ่นไดอะแฟรมมันก็คงจะสั่นระริกอยู่ข้างในตอนนี้เสียงด้านหน้าตรงก็จะชัดแบบนี้นะครับ test สวัสดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะประมาณนี้ทีนี้เสียงมันละเอียดขนาดไหนเดี๋ยวลองไปดูการทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะทีนี้สมมติผมหิวข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบไมค์เสียงเป็นยังไงนะครับ พอดีว่าพอตอนดึกๆเนี่ยผมก็ จะมี feeling แบบ ผมต้องการพลังงานตอนกลางคืนผมก็จะมีนมอยู่ นี่คือแลคตาซอยงาดำนะครับหวานน้อย Black Sesame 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 ไม่รู้เรียกว่าอะไร ถามว่าทำไมต้องเอานมมาเทใส่ชาม คือ ผมมีคอนเฟก เรียกว่าซื้อมาเต็มเลยล่ะ แต่ว่า นมมันหมดอายุก่อน คือผมมีนมแกลลอนอยู่อะแต่มันหมดอายุ หมดเลยแล้วกัน อันนี้กินจริงนะเนี่ย อร่อย อีกอันหนึ่งใครตามในเพจผมก็อาจจะรู้ว่าผมซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมา ตอนนี้มันอยู่ในแก้ว The Dark Knight นะครับ นี่คือน้ำแข็ง เดี๋ยวนะ ดูนี่ เห็นไหม โอ้ยโอ้ย ต้องค่อยๆเท แล้วผมก็มี Pepsi Max แล้วน้ำแข็งของเครื่องทำน้ำแข็งตัวนี้นะครับ ที่ผม เดี๋ยวว่างๆลงคลิปให้ดู มันเคี้ยวสนุกมาก เพราะว่ามันไม่แข็งมันร่วน เอามาเคี้ยวสักอันสิ สุดยอด กินโค้กกับคอนเฟกเฮ้ย นี่มันเป๊ปซี่แม็กนี่หว่า คอนเฟกกินกับนมงาดำด้วย ก็คือเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็น ASMR หรืออะไรนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปลองใช้แนว ASMR ก็ทำให้ดูเสียงมันก็จะได้ประมาณเนี้ย เพราะผมอะยังไม่รู้มาตรฐานของ ASMR นะครับว่าเท่านี้มันพอทำได้ไหมมันไหวไหม เสียงกินเสียงดื่มอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ใช่สายนี้ แต่ว่าก็ทดลองให้ดูเท่าที่ชีวิตประจำวันผมทำเนี่ยแหละ เนาะประมาณนี้